สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ อี พี นี้เป็นตอนที่เก้าของหนังสือเล่มนี้ครับ ความลับของความสุข โดยคุณนิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์นะครับ ตอนที่เก้ามีชื่อว่า ข้อจำกัดของมนุษย์และ AI นะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร มาฟังไปพร้อมกันครับ ไซมอน ซิเนก อธิบายสภาพชีวิตคนเราด้วยวงกลมหนึ่งวง ที่มีพื้นที่ด้านในเป็นพื้นที่ปลอดภัย ประกอบด้วยคนที่ไว้ใจได้ ส่วนพื้นที่ด้านนอกวงกลมนั้นเป็นพื้นที่อันตราย ประกอบไปด้วยคู่แข่ง ศัตรู คนที่จะมาเอาเปรียบ อิจฉาริษยา อันตรายที่ว่านี้มีทั้งอันตรายทางด้านกายภาพและความรู้สึก เวลาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ร่างกายจะทำงานโดยไม่เคร่งเครียด ไม่กดดัน ความคิดสร้างสรรค์ก่อเกิด ไม่โกรธเกรี้ยว ไม่ปกปิด แบ่งปัน สุขภาพดี มีความสุข เหมือนคนที่อยู่ในบ้านที่ทุกคนเป็นมิตร ตรงกันข้าม ในโซนอันตราย ร่างกายทำงานในโหมดสู้หรือหนีตลอด สารความเครียดหลั่ง ความคิดตีบตัน คิดแต่จะสู้กับมันยังไง มองเห็นอันตรายของพวกอื่นตลอด โดยธรรมชาติแล้ว เราจำเป็นต้องปกป้องตัวเอง รู้ว่าตรงไหนปลอดภัย ตรงไหนอันตราย วงกลมอธิบายชีวิตภาพนี้ชวนให้คิดต่อได้อีกเยอะ คำถามแรกคือ วงกลมปลอดภัยของคนเรากว้างแค่ไหน บางคนอาจเท่ากลุ่มเพื่อนสนิท บางคนเท่าครอบครัว บางคนเท่าคนรัก แต่สำหรับบางคนอาจกว้างกว่านั้น ผมไม่คิดว่าเราจำเป็นต้องมีเพื่อนมากมายมหาศาล แต่การมีพื้นที่ที่รู้สึกปลอดภัย นั้นน่าจะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่น่าพึงพอใจ เราต่างอยู่ในกลาใดกลาหนึ่งด้วยกันทั้งนั้นแหละ เวลาฟังใครพูดอะไรบางอย่าง ไม่นานนัก เราจะจับโลกทัศน์ของเขาได้ว่าเขาให้คุณค่ากับอะไร มองโลกแบบไหน วัดผลสิ่งต่างๆในชีวิตจากอะไร เราสวมแว่นกันคนละแบบ บางคนให้ความสำคัญกับเงินทอง ประสิทธิภาพ ผลงาน บ้างก็อำนาจ บารมี ชื่อเสียง บ้างก็ศรัทธา ความเชื่อ อุดมการณ์ บ้างก็ความรัก เมตตา มิตรภาพ ทุกคนมีข้อจำกัดที่จะเห็น คิด รู้ เข้าใจเพียงบางอย่าง และบางแบบเท่านั้น ในมุมมองผู้ฟังเราสามารถทำความเข้าใจกับมนุษย์อื่นได้ว่าเส้นขอบของเขาอยู่ตรงไหนเมื่อทดใส่ใจว่าทุกคนล้วนมีข้อจำกัดทำให้เราไม่คาดหวังกับมนุษย์ตดเหม็นว่าจะต้องเป็นเทวดาฟ้าประทานอภัยได้เมตตาต่อกันไม่คาดคั้นว่าใครจะต้องคิดแบบเราเท่านั้นก็แค่ไม่เหมือนกันไม่ได้มีอะไรผิดที่ไม่ควรคาดคั้นจากคนอื่นก็เพราะเราเองก็อยู่ในกะลาของเราเช่นกันลองกระโดดไปยืนจากฝั่งคนอื่นเข้ามาจะเห็นว่าเราแคบในบางแบบ หากใครมาคาดคั้นให้เราต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นก็คงไม่สบายตัวสบายใจ การตระหนักถึงกะลาทำให้เรารู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปชนขอบ เมื่อมีอะไรบางอย่างทำให้หงุดหงิดว่าคิดแบบนี้ได้ไงทำแบบนี้ได้ไง บางอย่างที่เขย่าสิ่งที่เรายึดถือนั่นแหละขอบของกะลา เป็นเรื่องดีที่มองเห็นข้อจำกัดของตัวเองและของคนอื่นบ่อยๆ การเห็นกะลาตัวเองเป็นจุดเริ่มของการขยายสมองให้ฉลาดขึ้นเห็นกะลาคนอื่นเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายหัวใจให้กว้างขวางกว่าเดิม เวลาชี้นิ้วด่าคนอื่นว่าอยู่ในกะลาสิ่งที่ไม่ควรลืมคือเราก็อยู่ในกะลาเหมือนกันแค่กะลาคนละใบ โรบินดันบาร์นักมนุษยวิทยาชาวอังกฤษ ทำวิจัยแล้วได้ผลสรุปว่า มนุษย์หนึ่งคนจะมีคนที่รู้สึกสนิทสนมคุ้นเคยด้วยราวหนึ่งร้อยห้าสิบคนในจำนวนนี้มีเพียงห้าคนเท่านั้น ที่อยู่ในวงกลมในสุด คือเป็นเพื่อนแท้ ที่แชร์เรื่องส่วนตัวและเรื่องเปราะบางความห่วยความชั่วความเลวความพังให้ฟังได้แบบสบายใจ จากนั้นวงที่ห่างออกไประดับสองอาจมีอยู่ราวสิบห้าคน คนเหล่านี้อบอุ่นรู้สึกต่างตอบแทนกันและกันในทางใดทางหนึ่ง อาจไม่ได้พบกันบ่อยเท่ากลุ่มแรก ถัดไปในวงที่สาม มีคนประมาณห้าสิบคน อาจเรียกว่าคนรู้จัก เห็นหน้าค่าตากันสนุกสนานเม้นกันไปมาในเฟซใน ไอ จี ไม่ได้อยากนัดเจอ เจอกันบ้างตามโอกาส ส่วนในวงที่สี่ก็คือ คนที่เหลือ มีความสัมพันธ์แบบ ไม่ได้เจอเจอถ้าเจอก็ทักทายเรื่องงานอาหารอากาศในระดับผิวๆ เอาเข้าจริงเรามีเพื่อนสนิทสนิทไม่เยอะหรอกส่วนใหญ่อีกร้อยหรือเป็นพันใน Facebook Twitter ไอ จี TikTok ก็เป็นเพียงผู้ติดตามซึ่งกันและกัน ที่จะได้เห็นแค่สิ่งที่อยากให้เห็นเท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การที่ใครคนหนึ่งมีเพื่อนเยอะกลับกลายเป็นเรื่องกดดันตัวเองลึกๆคนจำนวนไม่น้อยเป็นโรคคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอจากการสะสมเพื่อนไว้เยอะ ดูภายนอกเหมือนรู้จักคนเยอะ ซี้กับคนทั่วไป แต่ภายในใจรู้สึกว่างโหวง เพราะความสัมพันธ์เหล่านั้นกลับมีอยู่น้อยนิดที่สนิทชิดเชื้อ ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเพราะภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นมิตรและรู้จักคนเยอะแยะ ทำให้เจ้าตัวรู้สึกว่าตัวเองจอมปลอม คือไม่เป็นอย่างที่คนอื่นคิด เพราะเขาไม่รู้จักใครจริง และไม่มีใครรู้จักเขาจริง เมื่อเป็นเช่นนั้น ด้านหนึ่งของเขาก็ต้องพยายามรักษาความ popular เอาไว้ คอยสร้างสัมพันธ์กับคนมากมาย แต่ลึกๆก็รู้สึกว่าไม่มั่นคง เพราะรู้ดีว่าความสัมพันธ์เหล่านั้นไม่หยั่งรากลึก ขณะเดียวกันก็กลัวสูญเสียความ popular ไปในวันใดวันหนึ่ง นี่คือความโดดเดี่ยวจากการมีเพื่อนเยอะ แต่ไม่มีเพื่อนแท้ โซเชียลมีเดียให้ความสำคัญกับการขยายความสัมพันธ์ในทางกว้าง เป็นไปได้ที่จะละเลยความสัมพันธ์ในทางลึก การตระหนักรู้ว่าความสามารถของมนุษย์เราไม่สามารถผูกพันได้เกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทำให้เราประเมินศักยภาพตัวเองตรงตามจริงมากขึ้น ห้า คนเข้มๆ มีไหมที่เรานึกหน้าออก ที่สามารถเล่าด้านมืดสุดอย่าง ความอ่อนแอที่น่าอับอาย หรือบ้าบอวายป่วงเป็นตัวเองเวลาอยู่ด้วย ถ้ามีก็นับว่าเรามีเพื่อนสนิท โลกที่เต็มไปด้วยคนรู้จักนั้น ไม่มีใครรู้จักเราจริงเลยสักคน ไม่กังวลว่าความสัมพันธ์ที่มีนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา การมีเพื่อนมากอาจไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป คำว่าเพื่อนนั่นไม่ได้มอบให้กันง่ายๆ เหมือนการกด add friend แล้วกด accept การประคับประคองภาพลักษณ์ของการมีคนรู้จักเยอะ อาจไม่ใช่ความสุขเสมอไปเช่นกัน หลี่ไคฟู เล่าถึงความเก่งกาจที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆของ เอ ไอ ซึ่งแข่งเกมโกะและหมากรุก ซึ่งในการแข่งเกมโกะหรือหมากรุกนั้น เอ ไอ ชนะมนุษย์มาเป็นสิบปีแล้ว แต่มาพีคเอาตอนที่อัลฟาโกะไล่ถล่มเคอเจีย นักโกะมือหนึ่งของโลกชาวจีนย่อยยับติดต่อกันถึงสามยก แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปจากระบบคอมก่อนหน้านั้นก็คืออัลฟาโกะมีการทำงานแบบ Deep Learning ซึ่งเก่งกว่ามนุษย์ในการแยกแยะใบหน้า จดจำเสียง หรือแม้กระทั่งอนุมัติเงินกู้ ซึ่งมนุษย์อาจต้องถูก เอ ไอ แย่งงานและพ่ายแพ้ไปในหลายๆด้าน เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แชมป์โลกซึ่งเป็นมนุษย์พ่ายแพ้ต่อ เอ ไอ กระนั้นหลี่ไคฟูกลับมองเห็นความหวัง เมื่อการแข่งขันกำลังจะสิ้นสุดลง เคอเจียพบทางตัน เขางัดกลยุทธ์ทุกอย่างออกมาสู้หมดแล้ว แต่ก็รู้ดีว่าสู้ไม่ได้ ขณะนั้นเอง เขาไม่สามารถเก็บอารมณ์เอาไว้ได้อีกต่อไป เขาถอดแว่นออก ใช้หลังมือปาดน้ำตาที่ไหลรินออกมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที แต่ทุกคนสัมผัสถึงอารมณ์ของเคอเจียได้ หยาดน้ำตานั้นช่วยดึงความเห็นอกเห็นใจ และการเอาใจช่วยออกมาให้เคอเจีย อย่างท่วมท้น เหมือนจะแพ้แต่ชนะใจ หลี่ไคฟูบอกว่าเขาเริ่มมองเห็นว่ามนุษย์จะพบงานและความหมายในยุคปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างไร มนุษย์ต้องทำในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ นั่นคือความเป็นมนุษย์ แม้ เอ ไอ จะปราดเปรื่อง จดจำข้อมูล ตรวจสอบแม่นยำ ไม่ผิดพลาด หรือเก่งกาจแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่มันทำไม่ได้ก็คือ ความรู้สึกรู้สาแบบที่มนุษย์เป็น เอ ไอ ไม่ร้องไห้ การร้องไห้เป็นเพียงตัวอย่างของความรู้สึก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำว่ามนุษย์ เป็นสิ่งที่มนุษย์ด้วยกันเองเท่านั้นที่สัมผัสได้ เมื่อเห็นน้ำตาจากความพยายามของเคอเจีย เราไม่สนว่าเขาจะแพ้หรือชนะ แต่เรารักเขา เห็นใจ อยากโอบกอด ทางรอดในยุค เอ ไอ ก็คือ เราต้องมีความเข้าใจและเข้าถึงมนุษย์ด้วยกันให้มากขึ้น เอาชนะใจมนุษย์ให้ได้ เราต้องไม่กระทำต่อลูกค้าด้วยท่าทีที่เหมือนหุ่นยนต์ มิฉะนั้นเขารับบริการจากหุ่นยนต์ยังจะดีเสียกว่า สุดท้ายโลกจะต้องการสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ยิ่งโลกใช้งาน เอ ไอ มากขึ้นเท่าไหร่ มนุษย์ยิ่งโหยหาความเป็นมนุษย์มากขึ้นเท่านั้น โอเคครับ ท่ามกลางโลกที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ทุกคนควรมีมากขึ้นก็คือความเป็นมนุษย์นะครับ เพราะน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ เอ ไอ เป็นไม่ได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ